ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
เต็ดนะครับก็เป็นจ่าฝูงนะครับณเวลานี้นะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นศิวรักษ์
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับในครึ่งเวลาแรกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านใน ชุดสีเข้มนะครับสีกรมท่า
ฟรีคิกครับของบุรีรัมย์เล่นเร็วทันทีครับ
โยกมาแล้วเปิดลูกนี้เสาสองบิโซลี่มงตั้งโอ้โห นี่มงกดลงพื้นแบบว่าตามสูตรเลยนะครับณัฐพัฒน์มากทวมครับ ครับจิรธรเปิดมาใหม่คราวนี้เสาสองมงตั้งมาแล้วเสยเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห1-0ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เฮเนตดูกอลครับ อันนี้เหมือนเสยยังไงครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีนะครับสุภชัยหม่งตั้งเข้ามาโอ้โห เหมือนโดนศีรษะบางๆนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆอีกทีเหมือนจะโดนศีรษะผู้เล่นของ โปลิศเทโรด้วยนะครับเดี๋ยวดูชัดๆตรงนี้โอ้โหเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นดูกาวนะครับโดนบอล
ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงแล้วเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับกิลเยเม่บิโซลี่ครับ overhead kick ลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ 2-0
โอ้โหง่ายๆไม่ชอบครับยากๆจัดให้เลยครับ โอ้กิโยเม่บิโซลี่สุดจริงครับจังหวะนี้โอ้โหปาปาสนี่
ลังกาด้วยเลยครับลูกนี้ของบิโซลี่ครับ แล้วสามเหลี่ยมเลยครับป้องกันได้แค่สายตาเท่านั้นครับของณัฐพัฒน์มากท้วม
โอ้น้ำหนักทิศทางเนี่ยมันเป๊ะจริงๆครับดูครับเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ โอ้น่าจะเป็น1ใน5ประตูลูกยิงที่สวยสุด ในไทยลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับไม่ค่อย
คิมมินฮยอก ครับมาขึ้นที่ธนกฤต ตัดเข้ามาข้างในไหลมาคาวสิทธิ์ข้ามหลอกชิงกับบิโซลี่โกรันคาวสิทธิ์แตะคืนแล้วบิโซลี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเหนือเหนือเลยครับการเข้าทำลูกนี้ของบุรีรัมย์ครับแล้วเป็นกิยเม่บิโซลี่ครับ 3-0
ดูอีกทีครับมันเหมือนจะย้อนหลังไปแล้วนะครับดูการทำชิ่งครับข้ามหลอกแล้วไหลมาที่คาซิส ตวัดกลับมานี่เหมือนย้อนนิดนึงครับแต่ว่ายังดีพอที่จะเป็นประตูเลยครับ ดูจังหวะคาซิสนะครับปาดเข้ามาเนี่ยยิงไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ว่า มันก็ดีพอที่จะเป็นประตูแหละครับ แล้วคราวนี้ก็ลุ้นแฮตทริกแล้วครับสำหรับบิโซลี่ เหมือนจะเสียหลักนิดนึง
จ่ายมาให้กับบิโซลี่ เป็นณัฐพัฒน์ถึงก่อน บอลกลับมาเป็นสุภชัยเลือกยิงไกลสวนแล้วลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงไกลเกือบครึ่งสนามสุภชัยใจเด็ดครับ โอ้สวยอีกแล้วครับ4-0
ยิงลูกนี้
จ่ายมาให้กับบิโซลี่ เป็นณัฐพัฒน์ถึงก่อน บอลกลับมาเป็นสุภชัยเลือกยิงไกลสวนแล้วลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงไกลเกือบครึ่งสนามสุภชัยใจเด็ดครับ โอ้สวยอีกแล้วครับ4-0
ยิงลูกนี้เหนือชั้นมากครับ โอ้น้ำหนักยอดเยี่ยมครับเช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับสุภชัยใจเด็ด โอ้แต่จริงๆก็โทษณัฐพัฒน์มากท้วมไม่ได้นะครับ ออกมาเคลียร์สกัดลูกนี้แต่ว่าถอยไม่ทันครับโอ้โห แม่นมากๆครับน้ำหนักของสุภชัยใจเด็ดครับ เอาจนได้ครับ4-0นะครับ
โอ้โหครึ่งแรกนี่มีแต่ลูกสวยๆครับเดี๋ยวมาดูครับ จ่ายลูกนี้แม่จากภาพนี้ไม่น่าจะล้ำนะครับนี่ครับออกมาสกัดนะครับณัฐพัฒน์ สุภชัยพักอกแล้วมองเห็นเลยครับแล้วยิงบอลพุ่งๆด้วยครับ เช็ดคานเข้าไปเลยครับ
คือพยายามที่จะถอยกลับมาแล้วนะครับแต่ดูสุภชัยครับน้ำหนักช่างทองจริงๆครับเท้าจังหวะนี้ โอ้โหมันเช็ดคานบนเลยครับ
Perfect ครับ10 เต็ม 10ไปเลยครับลูกนี้ของสุภชัยใจเด็ดหลังจากก่อนหน้านี้นี่พลาดแบบ
โอ้โห
ไม่น่าพลาดมาหลายครั้งเหมือนกันครับ
บิโซลี่ก็สวยครับสุภชัยก็สวยครับโอ้โหวันนี้บุรีรัมย์ครับ
แม่จากภาพนี้ไม่น่าจะล้ำนะครับนี่ครับออกมาสกัดนะครับณัฐพัฒน์สุภชัยพักอกแล้วมองเห็นเลยครับแล้วยิงบอลพุ่งๆด้วยครับ เช็ดคานเข้าไปเลยครับ
คือพยายามที่จะถอยกลับมาแล้วนะครับแต่ดูสุภชัยครับน้ำหนักช่างทองจริงๆครับเท้าจังหวะนี้ โอ้โหมันเช็ดคานบนเลยครับ
Perfect ครับ10 เต็ม 10ไปเลยครับลูกนี้ของสุภชัยใจเด็ดหลังจากก่อนหน้านี้นี่
โอ้โห มากครับครึ่งแรกนี่4ไปแล้วแต่ดูเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับปั่นไซก้อยเอา
โอ้โหนี่ก็สวยครับ
โอ้โหไล่มาเหมือนกันครับเป็น1-4ครับเอาบทจะมาก็มาง่ายๆเหมือนกันครับโปลิศเทโร แทงมาแล้วย้อนกลับมา ดูครับว่าเปิดมายังไง เปิดมาแล้วโอ้โหทาบินัสครับขึ้นพลาด จาเซียเอสลามี่ไหลย้อนกลับมาแล้วปั่นไซก้อยหายเลยครับ
นี่ครับดีดโอ้นี่นึกถึงริคาโด ควาเรสมาเลยครับยิงแบบนี้ครับดีดใส่ก้อยครับ ศิวรักษ์ก็ได้แค่สายตาเท่านั้นครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับโปลิศเทโรทีมเยือนในชุดสีขาวเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ คืนนฤบดินทร์แล้วเบิ้ลคืนมาให้สุภชัยอาครับสุภชัยไหลมาบิโซลี่ยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ5-1แฮตทริกของคิเยเม่บิโซลี่ครับ
เหมือนจะมีฟาวล์แต่ผู้ตัดสินให้เป่าเล่นได้เปรียบไปนะครับแล้วก็โอ้โหชิป ตวัดยิงเหนือชั้นจริงๆครับ สุภชัยนี่น้ำหนักมาหม่อมเหม่งมากครับ ตวัดง่ายๆเข้าไป
ไหลมาในวิ่งอ้อมหลังมานะครับบิโซลี่แล้วยก ยิงนี่แบบยุโรปเลยครับลูกนี้ บิโซลี่คืนกลับมาธีราทรมาบิโซลี่เสียหลักไปหน่อยกลับตัวยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห6-1หมุนตัวยิงลูกนี้ก็เข้าไปอีกแล้วครับ
โอ้นี่ดูจังหวะนี้อีกทีครับบิโซลี่บังเอาไว้ไหลย้อนคืนมาให้ธีรทรแล้วเบิ้ลกลับคืนมาครับพลิกตัวตวัดยิงโอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับ หลอกด้วยสายตานะครับธีรทรแล้วก็แทงไป ดูครับจังหวะนี้ดึงจังหวะเข้าซ้ายโอ้โหฉลับนิดนึงเลยครับ แต่ว่า
พีรพัฒน์ หักกลับมาเอกชัยแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแม่โปลิศเทโรเองก็มีโอกาสก็ทำได้นะครับเอกชัยสำเรครับ
เป็นอดีตผู้เล่นของเทโรทั้งคู่ครับโอ้ไม่ล้ำครับจังหวะนี้ เลี้ยงลายได้ดีเลยครับแล้วก็ยิงได้เฉียบขาดมากครับเอกชัย
ประกบกันห่างไปหน่อยครับ ไม่รู้ว่าประมาทเผยครับไม่ได้ฟาวล์ บุรีรัมย์เลยลุยใหม่เลยครับ สุภชัยจี้เข้าใส่ สุภชัยยิงครับทุบออกมาครับณัฐพัฒน์ เจาะมาสุภชัยพลิกได้ทำชิ่งกันสุภชัยเลือกยิงเองแล้วโอ้ยเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับสุภชัยใจเด็ดเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร FC ไป6-2เลยครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ